สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชื่อนกนะคะ วันนี้นกจะมาแชร์ประสบการณ์จากการที่นกเคยเป็นไมเกรนเรื้อรังมาก่อนค่ะ เมื่อก่อนค่ะ นกมีอาการคือปวดหัวข้างเดียวข้างซ้ายนะคะ จะปวดแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บค่ะ ปวดตั้งแต่ต้นคอขึ้นมานะคะ ยิ่งวันนั้นของเดือนนะคะ คือแบบปวดมากปวดจนทนไม่ไหวนะคะ ตอนนั้นนกก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยอาชีพของนกคือนกเป็นเซลล์เนาะนกต้องออกไปพบลูกค้านกจะเจอแอร์เจอแดดเจอแอร์เจอแดดนะคะนกเข้าใจว่าร่างกายนกปรับสภาพร่างกายแบบอากาศไม่ทันก็เลยทำให้นกปวดหัว นกก็รักษาด้วยวิธีการทานยาแก้ปวดนะคะก็รักษาแบบนี้ค่ะมาแบบนานมาก จนคืออาการรู้สึกว่ามันมากขึ้นปวดมากขึ้นมากขึ้นนะคะจนมีอยู่วันหนึ่งค่ะ นกไปพบลูกค้า พี่ลูกค้าท่านนี้ค่ะเขาก็เคยเห็นแบบ เรามาก่อน แต่วันนั้นคือพี่เขาบอกว่าแบบเฮ้ยนกวันนี้ดูแย่มากเลยทำไมแบบหน้าตาดูแย่มากบอกโหพี่วันนี้ไมเกรนหนูขึ้น แบบหนูไม่ไหวเลยอะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยแนะนำอยู่ตัวหนึ่งว่าเขาเคยเป็นมาก่อนไมเกรนเนี่ยค่ะแล้วก็เขาหายผลิตภัณฑ์นั้นชื่อว่า Balance U Core ค่ะ พี่เขาบอกว่าตัวเนี้ยพี่เขากินแล้วพี่เขาดีมากเนี่ยค่ะ นกก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อมาลองทานตามคำแนะนำของพี่เขาค่ะ นี่เลยค่ะ Balance U Core เนี่ยค่ะ วิธีการทานนะคะ นกก็ทาน 1 เม็ดก่อนนอนค่ะ ซึ่งตอนนี้จะบอกว่าไมเกรนที่นกเคยเป็นนะคะ นกไม่กลับมาเป็นอีกเลยค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวนกทานให้ดูนะคะเขาเป็น softgel นิ่มอะค่ะ ซึ่งนกเชื่อว่า นกเป็นเรื้อรังนกยังหายเลยนะคะ เพื่อนๆที่มีอาการปวดหัวทรมานกำลังทรมานจาก อาการไมเกรนอย่างเงี้ยนกเชื่อว่าต้องหายแน่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ